ครับ สวัสดีครับ จากอาจารย์โจจอมยุทธนะฮะนะครับ วันนี้ก็มีคำถามง่ายๆ ฮอตไลน์มาเลยนะครับ ว่าอาจารย์ครับ ชีวิตของคนเรานั้น มีความต้องการอะไร สังคมนี้ต้องการอะไร ผมก็เลยตอบง่ายๆฮะว่ารู้ไหมว่ามนุษย์เราเนี่ยทุกคนนะครับ เขาต้องการอะไร คือสรุปง่ายๆเลยว่าต้องการความอิสระ อิสระภาพ โดยที่อาจารย์ระบุไปเลยว่า อิสระภาพที่เราต้องการมี 3 ข้อเท่านั้นเอง 1อิสระภาพทางความคิด 2อิสระภาพทางเวลา และ 3ครับสำคัญขาดไม่ได้คืออิสระภาพทางการเงินโอเคไหมครับคำว่าอิสระภาพมนุษย์ทุกคนต้องการอิสระภาพนะครับทั้งนั้นถ้าเรามองตรงเนี้ยและเราสามารถนำมาประยุกต์และหาความสุขของตัวเอง นั่นคือความสุขที่แท้จริงครับ โอเคจากอาจารย์โจจอมยุทธสวัสดีครับ